สวัสดีครับผมนายกันธีร์ ปลีฟักวันนี้ผมจะมาต่อวงจรไฟถอยครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ มาที่สวิตช์กุญแจขั้ว AM1 เมื่อ on สวิตช์กุญแจ ไปขั้ว AM1 มาที่ขั้ว IG เอามาที่ขั้ว IG ฟิวเกตขนาด 10 แอมป์ เอาไปที่ขั้ว 19 ปลั๊ก 4B โดยเส้นสายไฟเส้นสีเขียว มาที่ขั้ว 1 ปลั๊ก CA1 ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีเขียว มาที่ขั้ว 2เมื่อใส่เกียร์ถอย ไฟจะทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน แล้วไฟจะไหลไปที่ขั้ว 1ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีแดง ไปที่ขั้ว 3ปลั๊ก CA1 ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีแดง ไปที่ขั้ว 22ปลั๊ก 4B ไปที่ขั้ว 30ปลั๊ก AA ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีแดง ไปที่ขั้ว 9ปลั๊ก B แล้วมาที่ขั้ว 10ปลั๊ก A ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีแดง ไปที่ขั้ว 6ของหลอดไฟถอยหลังขวา แล้วไปที่ขั้ว 5แล้วผ่านเส้นสายไฟเส้นสีขาวดำ ไปที่จุดต่อร่วม J1 ไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ไฟออกจากจุดต่อร่วม ไปที่ขั้ว 9ปลั๊ก A ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปที่ขั้ว 6ของหลอดไฟถอยหลังซ้าย ไปที่ขั้ว 15แล้วมาที่เส้นสายไฟเส้นสีขาวดำ ไปที่จุดต่อร่วม J2 แล้วมาที่ขั้วลบของแบตเตอรี่